มาทำแรนดอมให้กับทุกคนฟังนะคะทุกคน ใครที่กำลังรอชมนะคะ ตามหัวข้อที่ ขึ้นเลยนะคะ เขาคิดกับคุณยังไงในตอนนี้ เขาคิดกับคุณยังไงในตอนนี้นะ เชื่อว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่กำลังคบใคร แล้วกำลังอยากรู้ความรู้สึก หรืออยากรู้ความคิดของเขา แน่นอนค่ะ ใครที่เข้ามาเห็นไลฟ์นี้หรือคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เออ ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีนะคะ เรามาดูกันนะ เขาคิดอย่างไรกับคุณตอนนี้นะคะ ดูให้เพลิดเพลินนะ ตอนนี้นะคะจะเน้นในการไลฟ์สดให้กับทุกคนฟังนะ โอเคนะ ดูด้วยนะว่ามี เขาคนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่รักการดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ จากใจจริงเลย ที่ไลฟ์ที่ลงคลิปวิดีโอทุกครั้งทุกรอบ ผู้คุณก็จะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่สั้นๆเนาะ โอเคค่ะ ดูสิเขาคนนั้นเป็นใครเนาะ ใบแรกก็คือธาตุไฟ เขาคนนี้เป็นธาตุไฟค่ะ นะคะ Page of Swords นะคะ ก็คือคนที่ถือจับไม้เท้าเนี่ย เป็นคนธาตุไฟใจร้อนนะ โอ้ แต่ความใจร้อนของเขาเนี่ย มันไม่ได้กระทบใครหรอกนะคะ นะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ชาวราศี อ่า เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุไฟ ใจร้อนนะคะ เก่ง ใจร้อน แข็งแกร่ง ทำอะไรทำจริงจริงจังจริงๆเลย แซ่บมากคำพูดเลย ปากนี้จมูกหน่อยเนาะ จมูกโด่งด้วยฝรั่งไหมเนี่ย ผมทองเนี่ย หรือชาวต่างชาตินะคะ เอเชียก็ได้ ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง เกาหลี ได้หมดอะนะ เนี่ย คือเขาอยู่แดนไกลจากคุณแหละ แต่เขาคุยกับคุณ ฮีลใจหรือดีลกับคุณอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วนะ น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่โลกส่วนตัวเยอะ แล้วก็เป็นคนที่สนใจอะไรที่มัน เรื่องของตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็สนใจในตัวคุณเยอะเหมือนกัน ธาตุไฟปากแซ่บมากคนนี้นะ พูดตรงๆ คิดตรงๆ พูดเลย พูดแล้วคิดแล้วพูดเลย เป็นคนที่พูดเลยอ่ะ เขาก็คุณเนี่ย มันเหมือนแบบ ชอบกันอะ ชอบกันในความสัมพันธ์ลึกๆแล้วมันชอบกันอยู่ แต่ความชัดเจนอะ มันยังไม่ได้ชัดเจน แต่อาจจะด้วย ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหม แล้วก็ความเป็นอยู่ของคุณและเขาด้วย ระยะทางของคุณกับเขาด้วย นะคะ เขาต้องไม่ได้อยู่ใกล้คุณอะ คนคนนี้นะ จะต้องอยู่ไกลจากคุณ หรือคนที่ฮิวกับคุณ หรือทำให้คุณใจฟูในทุกๆวันเนี่ย อยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัว ทาปาก ทาลิปสติก หรือทำผม ถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวกันก็อาจจะ คุยกัน วิดีโอคอลคุยกัน แต่อยากให้เขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ความสวยงามของคุณเนี่ย เขาคิดกับคุณยังไงในตอนนี้นะ คนคนนี้นะ มีเป้าหมายที่มันค่อนข้างชัดเจนมาก เป็นคนแข็งแกร่ง ไม่ย่อท้ออะ ถ้าชอบใครแล้วชอบจริงรักจริงเลยนะคะ จริงจังกับชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็มีเป้าหมายนะคะ โฟกัสที่ในเรื่องที่มันแบบชัดเจนมากๆในตัวเขานะ อืม นะคะ เขาก็คนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญอาจจะอยู่กลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกัน เป็นคนรักเก่ากัน แล้วก็เป็นคนใหม่ก็ได้ หรือคู่สามีภรรยากันเนี่ยนะคะ อยากส่องความรู้สึกเขาใช่ไหมล่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงอะ มาดูกันนะ เขาอยู่แดนไกลจากคุณ เขาอาจจะทำงานอยู่ต่างแดนก็ได้ หรือตอนนี้เขาอยู่ประชุมสัมมนา เออ ประชุมสัมมนาทำงานนะคะ ใน ท่ามกลางที่ <laughs> ตึงเครียดมากๆ กำลังใจค่ะ เขาต้องการกำลังใจมากๆนะ ตอนนี้กำลังใจที่อยากจะมีเลยตอนนี้ก็คือกำลังใจจากคุณ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังที่จะเหมือนพร้อม ที่จะพูด ที่จะคุย ที่จะบอก ตอนนี้หลังจากไลฟ์เนี้ยคุณทักเข้าไปก็ได้ ทานข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง แค่นี้เขาก็ทำให้เขาใจฟูแล้ว เขาต้องการนะคะ กำลังใจจากคุณเอามากๆในช่วงนี้ เวลานี้นะตอนนี้ ถึงเขาจะมีอารมณ์ที่เป็นฟีลแบบงอนคุณบ้างหรือ ไม่ได้ ง้อคุณบ้างหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเหมือนแบบอยากที่จะต้องการใครสักคนที่เข้ามาฮีลหรือ ทำให้เขารู้สึกว่าใจฟูใจดีขึ้น รู้สึก ยิ้ม เขาอยากจะยิ้มได้บ้างอะไรแบบเนี้ย เพราะบางทีในมุมมุมหนึ่งของเขาเขาไม่ค่อยได้ยิ้มอะ เขาไม่ได้ค่อยมีฟีลยิ้มฟีลที่มันแบบยิ้มแย้มแจ่มใส อะไรแบบนี้เลย เขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน บางครั้งการที่เขาเหนื่อยแล้วเขาท้อ มันก็ทำให้เขารู้สึกเครียดแล้วก็เบื่อ กับสิ่งที่มันเป็นหรือกับสิ่งที่ปัจจุบันที่มันเป็นของเขา ยิ้มยากเหมือนกันนะ คนเนี้ยเป็นเสือยิ้มยากเหมือนกัน กว่าจะยิ้มได้กว่าจะอะไรก็ก็มีฟอร์มของเขาเนาะ <laughs> ก็มีฟอร์มนะ มีฟอร์มเยอะนะ ไฟลมค่ะ ผสมกันธาตุทั้งสองธาตุนะคะ คนสองธาตุเนี่ยจะอยู่เนี่ยในแรนดอมนี่แหละนะ ไฟกับลมสองธาตุนี้นะคะ กุมเมถุนตุลค่ะ ธาตุลม นะคะ กุมเมถุนตุลธาตุลม นะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุไฟ นะคะ ใจร้อนทำอะไรแล้วทำเร็วทำจริงจังมาก นะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบชัดเจนกับชีวิต มีปมกับชีวิต แล้วก็มีความทะเยอทะยานนะคนคนนี้นะ เออ นะคะ บทจะนิ่งก็นิ่ง <laughs> บทจะนิ่งใส่คุณก็นิ่งเลย แล้วโลกส่วนตัวนะจ้าจ๋าเลยนะ The Hermit ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะอยู่กับคนที่เป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ กำลังศึกษางาน กำลังทำงาน แล้วมีความตึงเครียด กับการทำงานตรงเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะใช้ความคิดค่อนข้างที่จะเยอะๆมากๆนะคะ หรือทำงานในกงสีที่บ้านเนี่ย เขาเป็นอยู่ในสภาวะการเป็นผู้นำอะ ที่กินไม่เข้าคายไม่ออกหรือรับสภาวะตรงนี้ไว้อะค่อนข้างเครียด ค่อนข้างตึงหน่อยๆ กับสิ่งที่เขาทำณปัจจุบันนี้ นะคะ รับแบกปัญหาภาระ ต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยค่อนข้างที่ จะเยอะเอามากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ ชัดเจนค่ะ ชัดเจนกับชีวิต จริงจังกับชีวิต ชัดเจน ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย บางอย่างเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ แต่คุณรู้ไหมคะ ตอนเนี้ย เขาคิดยังไงกับคุณตอนนี้ เขาต้องการกำลังใจ กำลังใจจากคุณเอามากๆเลย กำลังใจจากคุณ แค่คุณยิ้มให้เขา หรือแค่คุณทักทายเขาไปเนี่ย กำลังใจเขาจะฟูมาก ซึ่งบางทีน่ะ คนคนนี้นะ ถึงเขาจะเป็นคนใจร้อนนะ เป็นคนทำอะไรทำเร็วทำจริงจัง แต่เขาก็ไม่พูดนะ ไม่พูดในสิ่งที่เขาอยากจะทำ หรือไม่พูดในสิ่งที่เขาอยากจะบอก เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาจะพูดหรือจะบอกใครเนี่ย เขาไม่จำเป็น ถ้าเขา ถ้าใครอยากรู้เรื่องของเขา จะต้อง ถามเขาเอง ฉะนั้นให้รู้เลยตามแรนดอมนี่คือเขาอยากให้คุณถาม ว่าเขาอะเหนื่อยไหม กินข้าวไหม หรือเอาง่ายๆอยากให้คุณง้อ อยากให้คุณง้อเขา อยากให้คุณถาม อยากให้คุณเก็บรายละเอียดกับตัวเขาให้มากขึ้น และความรู้สึกที่เขามีให้คุณแน่นอนค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เยอะมากๆ ถึงเขาจะนิ่งนะ เอาจริงๆ ถึงคนนี้เขาจะเป็นคนนิ่งนะ เหมือนพระสังฆราชนะ เออ แต่เขาก็ยังมีความจริงจังหรือจริงใจให้กับคุณ คนคนนี้นะ เขามีความจริงจัง มีความจริงใจให้กับคุณ ชัดเจนของเขาไหม ชัดเจนอยู่แล้ว ตัวเขาเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว แต่เขาเพียงแค่ไม่พูด เขาพิจารณาแค่นั้นเอง ตอนนี้ตัวอยู่ไกลมากๆ ตัวเขาอยู่ไกลจากคุณ แต่ใจเขาอยู่ที่คุณแหละ แล้วก็ต้องการอ่ะ อืม บางทีอ่ะ บางที <laughs> บางทีอาจจะไม่ใช่เรา เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เพราะ คือมันก็จะมีทริคเล็กๆค่ะ ที่คุณเข้าหานะคะ เข้าหาเขา ถ้าเขา ความรักมันอยู่ไม่ไกลตัวเราหรอก ถ้าเราทักเขาไปกินข้าวหรือยัง ทานอาหารหรือยัง กินข้าวหรือยัง อย่างเงี้ย มันก็เป็นการกระชับมิตรความสัมพันธ์ เป็นการที่เขาให้เขารู้สึกว่า เขายังมีเรานะ ยังมีเราเคียงข้างนะ ชั่วโมงนี้นะ ยัง ยังมีเราที่จะเหมือนแบบ อยู่ข้างๆเขา ถึงแม้เขาจะเหนื่อยเขาจะท้อ บางครั้งมันก็เป็นคนฟอร์มเยอะอะ มันจะพูดหรือต้องการอะไรเงี้ย มันก็ไม่พูดหรอก อืม คนธาตุไฟธาตุลมเนี่ยสังเกตดูนะ สังเกตดูนะ เขาจะไม่ค่อยพูดนะ เขาจะฟอร์มเยอะ เขาไม่ค่อยพูดนะ ความเป็นอีโก้มันค่อนข้างเยอะไง ถ้าคน ถ้าคนที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย ความเป็นอีโก้เยอะ ยิ่งถ้าทำงานในองค์กรข้าราชการหน่อยนะ โอ้โห ฟอร์มเยอะนะ สังเกตดูเขาจะมีระเบียบแบบแผนของเขา แต่เขาชอบคนเอาอกเอาใจ ถึงแม้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ อืม นะคะ อ่า ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากจะพิชิตใจเขาเราต้องต้องเป็นหนึ่งในนั้น เราต้องค่อยๆคืบคลานไป หาเขาอย่างเงี้ยเขาชอบคนที่แบบเอาอกเอาใจ แล้วก็ชอบให้ชมเขา ในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนการทำงานของเขาก็ชมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย การหาเงินให้ชมเขา เขาจะไม่ค่อยอวดคนคนนี้ไม่ค่อยอวดนะกับคุณหรอก แต่เขาจะให้คุณเห็นความสำเร็จของเขา เขาไม่ค่อยอวดใคร เพราะว่าเขาคิดว่าการที่เขาจะต้องอวดใครหรือว่าอะไรเงี้ยมัน ไม่จำเป็นอะ จะต้องไปอวดใครจะต้องไปบอกใครหรือจะต้องทำให้ใครมาชื่นชมในตัวเขาเขาเก่งอยู่แล้วว่าเขาไม่อวดหรอกค่ะเขามีเขาก็ไม่พูดเขาไม่ใช่คนขี้อวดขี้โวยวายขี้อวด หรือเป็นคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ด้อยค่าเขาเขาก็จะไม่ค่อยเข้าไปคุยนะคะ อืม เยอะเป็นคนเยอะเยอะไหมก็เยอะจริงๆใครจะเข้าหาเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เออนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเออ นะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายคนคนนี้นะเขาก็ยังมีคนอยู่ในดวงใจแต่บางครั้งเขาก็ที่จะนิ่งออกไป นิ่งเพราะว่าบางทีเขาก็เหนื่อยเหนื่อยที่จะอธิบายเหนื่อยที่จะพูดอะไรให้ใครคนรอบข้างฟังโลกส่วนตัวเขามันเยอะคุณพอโลกส่วนตัวเขามันเยอะแล้วคุณเข้ามาในช่วงที่จังหวะที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขากำลังต้องการใครสักคนพอดีอ่ะคุณก็จะรับเต็มๆความเป็นส่วนตัวของเขาแต่พลังงานความคิดของเขาเขาใจดีนะคนคนนี้ใจดีนะกับคนรอบข้างมากๆนะเขาค่อนข้างที่จะใจดีนะ ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เป็นผู้ใหญ่ แต่เวลาเขาตรงเนี่ยก็ค่อนข้างตรงมากๆเลย ใจเขาอะค่อนข้างที่จะเปิดโลกเปิดให้มันมีใครเข้ามาตรงนั้น แต่เขาก็ไม่ได้เลือกทุกคนนะถึงเขาจะมีหลายๆคนคนคนนี้เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ค่ะ เจ้าชู้มีคนเข้าหาเขาเยอะแต่เขาก็เลือกที่จะคุยกับคุณหนึ่งในนั้นคือตัวคุณ นะคะ มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขารู้สึกว่าตัวเขาอะก็ อยากจะที่จะคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวคุณอะมันก็มีความกระชุ่มกระชวย มีความที่อยาก อยากที่จะคุยกับเขาหรืออยากที่จะเอาชนะเขาหนึ่งในนั้นคือคุณนะก็อยากที่จะเอาชนะเขาอยากที่จะพิชิตใจคนคนนี้ให้ได้ อยากที่จะพิชิตใจอยากที่จะเอาชนะอยากที่จะอยู่แบบ ให้มันมีความสุขอะไรแบบเนี้ย อืมประมาณนั้นนะคะแล้วตัวคุณกับเขาอะมันค่อนข้างที่จะคลิกหรือตรงใจกันเอามากๆ แต่ เขาเป็นคนที่ง้อใครไม่เก่งง้อใครไม่เป็น หรือมาพูดหวานกับคุณเนี่ยไม่ได้ คุณกับเขาอะก็ค่อนข้างที่ จะ มีปัญหากันบ้างโดยระยะทางหรือเวลา หรือคุณเข้าไปในจังหวะที่มันแบบอาจจะไม่ได้ พอดี แต่คุณก็อดทนอยู่กับเขาอยู่นะตรงเนี้ย ถึงเขาจะปากแซบแต่เขาใจดี มีธรรมะนะ ถึงเขาจะปากแซบ ถึงเขาจะ เป็นแบบนี้เขาก็มีธรรมะนะ เอาจริงๆนะคะ ใจร้อนนะคะ ใจร้อนแล้วก็ใจเร็ว ชอบช่วยเหลือคนคนคนนี้นะ แต่เขาอะ ถ้าคุณพูดดีๆกับเขา คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้จะฟังคุณ เพราะคุณอะมีเหตุผล เขามองในสายตาเขาอะ เขาคิดว่าคุณอะมีเหตุผลมากๆ ถ้าคุณพูดอะไรออกไปอะ แสดงว่าคุณอะมันก็สุดๆแล้วเหมือนกัน ถ้าคุณพูดแล้วคุณเตือนเขา เขาจะชอบคนที่พูดมีเหตุผลกับเขา เขาจะไม่ค่อยฟังคนที่ไม่มีเหตุผลหรือไร้สาระนะคะ คุณกับเขาน่ะ เขาชอบใช้นะคะ แล้วก็ ชอบใช้วิธีในการที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาชอบชอบเอาชนะเขา ตรงนี้คุณสำเร็จแหละ คนคนนี้นะไม่ใช่ว่าจะให้ใครเข้าไปง่ายๆนะ ตรงตรงนั้นนะ เขาเจอเกี่ยวกับปัญหาเข้ามาแล้ว เกี่ยวกับความรักอะ่ะ เขาก็เลยที่อยากไม่เปิดให้ มันเกิดเพราะตัวเขาเองนะ มันเกิดเพราะตัวเขา เขาแบบ ไม่ได้ที่ ดูแลใครที่เข้ามา แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยากที่จะให้ความรักของเขามัน มันดูแย่ลง แต่เขายังไม่ได้แค่เปิดใจอะไรแบบนี้ แต่เขาคิดว่าคุณอะใจดี เขาใจดีคุณก็ใจดี คุณอะเหมือนคนธาตุน้ำเลยนะ เป็นคนธาตุน้ำ เป็นคน เป็นคนใจดีอะเออเป็นคนใจดี แล้วเป็นคนที่ไม่ได้ เข้ามาเพราะว่าเห็นเขาเป็นตัวผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้น คุณเข้ามาใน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 เวลาที่มันพอเหมาะพอดี พอเจาะพอเหมาะพอดี แล้วก็ เข้ามาในจังหวะที่มันเป็นเหมือนแบบเขาก็ไม่ต้องเหนื่อย แล้วคุณก็ ไม่ต้องเครียดหรือกดดันอะไรกับเขานะคะ มันเป็นมันเป็นแบบในในลักษณะแบบนี้ แล้วคุณก็ใจดี คุณรู้อะคุณรู้ว่าเขาอะที่จะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย เขาจะชอบคนแบบนี้ มีมารยาท ถูกกาลเทศะ มี อี คิว ที่ดี แล้วก็มีความรู้มากๆ อะไรที่มันเหมาะสมกับเขาอะเขาจะชอบ แล้วก็ไม่ชอบคนจุนจ้าน โวยวาย จุนจ้าน จุกจิก งี่เง่า ตอนเนี้ยคุณอะจะเป็นในลักษณะแบบ หรือว่าคุณคีปลุกอยู่นะ <laughs> คุณก็คุณก็อยากที่จะพูดนั่นแหละ แต่คุณ จากแรนดอมเนี่ย คุณรู้ว่าตัวเขาอะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะเอาชนะเขาด้วยความนิ่ง ความเฉย มันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับคุณมากๆเลย ถ้าเขานิ่งได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณเอาชนะเขาได้แล้ว เขากำลังที่จะเปิดใจให้กับคุณ นะคะ นะคะ เขากำลังที่จะเปิดใจให้กับคุณ อะไรที่มันเกิดขึ้นนะช่วงเวลาตรงนี้ สามไม้เท้าอะ ระยะทางของคุณอะนะคะ ระยะทางของคุณอะ มันเหมือนแบบ มันก็มีเหมือนกันนะ ความเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ ความรักอะที่เขามองคุณอะมันเป็นสิ่งสวยงามเห็นไหม เหมือนปลาตัวหนึ่งที่กำลังมองคนคนหนึ่งเนาะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการแรนดอมไพ่เรื่อยๆนะคะ คนคนนี้นะ เขา เฝ้ามองคุณอย่างสวยงามมากๆ เฝ้ามองอย่างทนุถนอมถึงแม้ความชัดเจนของเขาอะมันอาจจะยังเฮ้ยมันอาจจะยังไม่ได้ให้ชัดเจนความชัดเจนกับคุณ แต่คุณเชื่อไหมว่าเขาอะก็กำลังพยายามที่จะศึกษาดูใจคุณอยู่ เพราะตัวคุณเองอะก็ไม่ได้เร่งรีบหรือรีบร้อนเอาจริงๆ ถ้าให้อยู่กับเขาตอนนี้คุณก็คงยังไม่อยากอยู่กับเขา คุณก็ยังยังอยากที่จะใช้อิสระ เพราะคุณก็ผ่านโลกที่มัน ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบกับทางด้านเรื่องความรักมานะคะ มันมันเหมือนแบบตัวคุณกับเขาอะ ต้องการศึกษาดูใจกันมากกว่า ต้องการที่จะพยุงใจกันหรือฮีลใจกันหรือที่จะ คือถ้ามันใช่อ่ะ มันมาจังหวะที่มันเหมาะหรือมันใช่อ่ะ มันก็จะไปด้วยกันได้ มันเป็นความรักเหมือนผู้ใหญ่ที่คุยกันหรือโตกันมากขึ้น เรียนรู้กันมากขึ้น สเต็ปของความรักอ่ะ มันเป็นความรักที่ผู้ใหญ่ที่เจอกัน คุยกัน ดูแลกัน ปรึกษาหารือกัน หรือทำยังไงก็ได้ให้ความรักครั้งนี้มันไปด้วยกันได้ หรือโฟลว์ไปข้างหน้า อะไรก็แล้วแต่ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น มันเป็นกระบวนการความรักที่มันมั่นคงของคุณกับเขาอะจับมือกันไปค่ะ นะคะ เขาจริงๆอะตอนนี้เขาตัดออกไปหมดแหละ อีหนู อีหนัง อีแหน่งที่ไหนดี <laughs> ก็แล้วแต่เนี่ย หรือใครก็ตามที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณสั่นคลอน เพียงแค่ตอนเนี้ยเขาแค่กำลังพิจารณาความรักคุณกับเขา ระหว่างของคุณกับเขาเข้าหากันแค่นั้นเองค่ะ แล้วคุณรู้ไหมว่าอารมณ์ของเขาที่เป็นคนอารมณ์ร้อน หรือเป็นคนที่เรื่องเยอะเรื่องมาก พอเจอคุณนะทุกอย่างมันหมด ทุกอย่างมันหมดเลย ทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันพร้อมแล้วล่ะค่ะ มันพร้อมที่จะไปกับคุณ มันพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณ หรือมันพร้อมที่จะต่อเติมไปกับคุณได้เนาะ อืม มันพร้อมไปกับคุณ โอเคเนาะ แล้วก็ ทุกอย่างน่ะ มันก็เกิดจากความรักระหว่างคุณกับเขาเนาะ พลังงานนี้เป็นของคุณและเขานะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าเครียดนะ โอ้ ดูแล้วก็เหมือนให้มันรับพลังงานดีๆกลับไปนะ ไม่ต้องเครียดนะทุกคน <laughs> รับพลังงานดีๆกลับไป ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ